โอ้
แต่กี้เป็นสองเลนลูกรังแคบๆอืมบัดนี้มาขยายออกมา
อืม บ่อาจารย์นั่งอยู่นี่ได้เต็ม
เออดีแล้ว
นี่มีแต่นี่หมดล่ะอืม
อืม
นี่บ้านพระอาจารย์ใช่ไหมครับ
โอ้
บ้านเกิด
บ้านเลยนะ
มโนไว้แบบว่าอาจารย์บอกแบบว่ายุคยุรกันดาร
เห็นถนนเฮือนถนนในรูป
ไม่ไม่มีใครอยู่
ไกลกันแท้
อ๋ออันนั้นสมัยก่อนเนาะ
อันนั้นสมัยพระอาจารย์เป็นเด็ก
สี่สิบปีขึ้นหลังอ่ะ
อันพระอาจารย์ตอนพระอาจารย์ไปก็เป็นแบบนี้อยู่ค่ะหรือว่า
อ๋อ
บ่บ่
พี่เมือง
ไปห้างเซ็นทรัลเห็นว่ามาอยู่
เรามานอนนี่ได้ใช่ไหม
บ่ได้เป็น
นี่ครับ
ไม่ได้
พี่เมืองคะไม่มีใครอยู่นี่เหรอคะ
นี่ไงคนอยู่
ไม่แล้วปล่อยแมทได้ไง ประตูปิดหมด
ผม
อันนี้แมวตัวหนึ่งอยู่นี่
ผมเป็นมาเป็นเขยเรือนนี้มาเป็นมาเป็นพี่อ้ายเพิ่น
อ๋อ อ๋อ
อ๋อมาเป็นผู้ก่ออิฐก่อหยังนี่ แต่ว่าผู้ออกเงินออกทองแม่นผู้นี้
อืมจ้า
เออมื้อนั้นผมก็เสริมเอา
จ้า
อันนี้บันไดเดิมเนี่ย
ครับ